รีวิว iPad Air หก รุ่นใหม่นะครับผมที่น่าใช้ขึ้นขนาดไหนแล้วต่างจากรุ่นเดิมยังไงคุ้มไหมถ้าจะขยับขึ้นมานะครับผมมาดูกันฮะ โอเค หลังจากแกะกล่องเรียบร้อยนะครับ ก็ยนโฉมน้อง iPad Air หก นะฮะ อันนี้รุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะ ที่เขาบอกว่าขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ศูนย์จุดหนึ่ง เออ นะครับ ออกมาก็โทนสีแบบพาสเทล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 มากๆเลยนะครับ ถ้า white balance ในกล้องนะ อาจจะถ้าไม่ดีเนี่ย มันจะออกเป็นโทนสีน้ำเงินไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปเทียบให้ดูแล้วกัน ในฝั่งของ Air ห้า แป๊บหนึ่ง แต่ขอไปเจาะนะครับ ในเรื่องของของที่ให้มาในกล่องกันบ้าง บางคนก็เฮ้ยในกล่องมีอะไรให้มาผมจะต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมไหมกับตัวของการที่ซื้อ iPad Air รุ่นที่หกไปนะครับซึ่งจริงในกล่องที่ทาง Apple ให้มานะครับก็แน่นอนอันนี้เป็นกระดาษไขไม่ใช่กระดาษเราแฮนะครับเออก็ใส่ตัวของ iPad มาเนาะด้านในก็จะมีทั้งในฝั่งคู่คู่มือเหมือนเดิมนะครับคู่มือที่ให้มาแต่มีบางอย่างที่หายไปก็คือเรื่องของสติกเกอร์ของ Apple นะครับที่ปกติเนี่ยทาง Apple เขาจะมีมาให้เป็นรูป Apple สีขาวๆเนาะบางคนเอาไปติดบ้างบางคนก็ไม่ได้ติดไม่ได้ใช้นะ Apple เขาก็มองว่าเอ้ยหลายๆคนในยุคนี้เขาไม่ค่อยได้ติดสติกเกอร์กันแล้วก็เลยตัดส่วนนี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะติดก็ไปหาอย่างอื่นมาแทนแล้วกันนะครับเออในในฝั่งของ iPad รอบนี้ไม่มีมาให้สายชาร์จตัวนี้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นตัวของ ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type C เรียบร้อยแล้วเนาะแต่มีการอัปเกรดขึ้นมาในแง่ของสายที่เป็นสายถักมากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมตัว Air ห้า เก่าเป็นสายแบบว่าเออซิลิโคนปกตินะมีการปรับเพิ่งเพิ่งปรับเข้ามาในฝั่งของ iPad Gen สิบนะแล้วก็มาใช้ในตัวของ iPad Air รุ่นที่หก ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งสายแบบ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen สอง นะครับก็ส่งความเร็วต่างๆได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะอีกอันหนึ่งที่อยู่ในกล่องก็คือตัวของ Adapter Charge นะครับ Adapter Charge ตัวนี้ดีไซน์หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วนะครับถ้าหลายคนได้จาก Air ห้า ไปจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอยู่เนาะรอบนี้นะครับเป็นแบบขากลมเรียบร้อยแล้วนะขากลมวันนี้เพราะว่ามีการบังคับใช้ในตัวของมอกนะครับตัวใหม่ให้มีการปรับมาใช้ขากลมหมดแล้วนะครับอันนี้บางคนอาจจะชอบหรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้อ่ะแค่นี้เลยนะครับในกล่องมีแค่นี้มีแค่นี้เลยนะครับปากกงปากกาใครอยากได้ก็ต้องซื้อแยกนะครับมาดูกันที่ตัวเครื่องน้องกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปสีอันเนี้ยที่อาตี๋รีวิวตี๋ไอซื้อมานะครับผมก็จะเป็นสีฟ้าซึ่งเป็นฟ้าที่แบบฟ้าจา งฟางจางนะฮะแบบอ่อนๆเป็นโทนพาสเทลจ๋าๆไปเลย แล้วถ้ามองไม่ดีอย่างที่บอกไปมันจะออกเหลือบๆเป็นสีเทาๆเล็กน้อยนะครับผมก็อารมณ์เหมือนตัวสีฟ้าของ iPhone แก๊ง สิบห้า เนาะที่จะออกอ่อนๆแบบนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเอามาเทียบกับสีฟ้าของ Air ห้า ให้ดูว่าความเข้มความอ่อนมันแตกต่างกันขนาดไหน ฝั่งนี้ iPad Air ห้า สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับและอันเนี้ย iPad Air หก สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ซึ่งพอมาดูความใกล้เคียงกันโอ้โหความเข้มความอ่อนนี่แตกต่างกันมากถ้าดูไม่ดีอันนี้อย่างที่บอกเป็นสีเทาใช่ไหมใครเห็นเป็นสีเทาใครเห็นเป็นสีฟ้านะครับผมนี่ก็จะสีแตกต่างกันประมาณนี้นะครับชึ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 บไม่รู้บางคนชอบสีฟ้าสีน้ำเงินของตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะอ่าโดยรวมนะครับโดยรวมในเรื่องของ dimension ต่างๆ ทั้งขนาดตัวเครื่องทั้งความหนาทั้งความบางแล้วก็น้ำหนักโดยรวมนะครับถ้าเทียบกันกับตัวของ Air ห้า แล้วเนี่ย iPad Air รุ่นที่ หก คือเท่ากันเป๊ะเท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะครับแทบรู้ว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยถึงแม้ว่าหน้าจอจะใหญ่ขึ้นก็ตาม แต่พออันนี้แอบไปสังเกตจริงๆนะครับผมว่า Apple เขียนเนี่ยขนาดหน้าจอที่ใช้งานได้จริงๆเนี่ยพอๆกับขนาดตัว สิบจุดเก้า นิ้วเลยนะไม่รู้ว่า สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยเขานับจากตัวรวมขอบดำด้วยหรือเปล่านะแต่พอใช้จริงๆก็ประมาณสัก สิบจุดเก้า นิ้วเหมือนเดิมถัดมานะครับหลังจากที่เราดูสีเลงต่างเรียบร้อยเทียบสีนะบางคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้าผมซื้อ Air หก ไปเนี่ยเฮ้ยผมใช้ Air ห้า เก่านะครับดูหรือ Air สี่ เก่าเนี่ยผมสามารถใช้งานพวกเคสอะไรต่างต่อได้เลยไหมยังต้องเปลี่ยนเคสหรือเปล่าเพราะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น สิบเอ็ด นิ้ว ตัวเดิมมัน สิบจุดเก้า นิ้วใช้เคสด้วยกันได้ไหมได้เดี๋ยวลองให้ดูนะครับฮึบนี่คือเคสของ iPad Air รุ่นที่ ห้า เดี๋ยวใส่ให้ดูนะว่า Air ห้า เนี่ยมันใส่กันอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บยัดมา ปั๊บชึบ Air ห้า นะ พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะอ่าแล้วเราก็แกะจาก Air ห้า ขอมาใส่น้อง Air หก ซะหน่อยว่าจะได้หรือเปล่า โอ้ย อะไรครับเนี่ย พอดีเป๊ะครับ ถ้าใครที่มีเคสรุ่นเก่าอยู่อย่าง Air ห้า Air สี่ อย่างเงี้ยมาใส่ด้วยกันก็คือได้ครับยังใช้ด้วยกันได้เลยเนาะและแบบนี้บอกว่าเคสใส่ด้วยกันได้ แล้วฟิล์มเนี่ยใส่ด้วยกันได้หรือเปล่า อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเคสจะใส่ด้วยกันได้เนาะแต่ฟิล์มเนี่ยใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเหตุคือเรื่องของการวางกล้องหน้าในตัวของ iPad Air รุ่นที่ หก นะครับ มันมีการปรับเปลี่ยนมาจากเดิม Air ห้า จากเดิม Air ห้า นะครับวางเป็นแนวตั้ง วางเป็นแนวตั้งแบบนี้เนาะชุดุงอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แต่ในฝั่งของ Air หก นะฮะมีการย้ายมานะอยู่ที่แนวนอนนะครับ เพราะฉะนั้นการเจาะรูฟิล์มต่างๆนะครับก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อ Air รุ่นที่ หก นะครับต้องมีการซื้อฟิล์มรุ่นใหม่นะซื้อให้ตรงรุ่นกันด้วยซึ่งอันนี้ก็มีหลากหลายเจ้าที่เขาก็เริ่มทำฟิล์มต่างๆออกมาละนะโฟกัสเอเบอร์เมลต่างๆเนี่ยเขาก็มีเพิ่มเติมเข้ามากันเยอะแยะมันทุกคนก็ลองไปซื้อฟิล์มต่างๆตรงนั้นได้เลยนะครับผมนอกจากนี้มีอะไรที่ต่างไปจากเดิมอีกนะฮะถ้าภายนอกสีแค่นั้นเลยครับ จริงๆ ภายนอกคือสีแค่เลย การวางกล้องอ่ะก็มีกล้องเดียวเหมือนเดิมนะครับ มีตัวของไมโครโฟนแฟลชก็ยังคงไม่มีนะครับผมเอ่อ Smart Connector ก็ยังคงอยู่ตรงด้านนี้เหมือนเดิมนะครับอ่าการแปะปากกาก็อยู่ด้านขวาเหมือนเดิมนะอ่าและหน้าจอล่ะ และหน้าจอในฝั่งของตัวนี้ Air หก เนี่ยต่างจาก Air ห้า เยอะไหม ถ้าไปดูในแง่ของสเปคเลยนะครับอ่าบางคนอาจจะลองดูมาแล้วว่าจริงๆ ทุกอย่างอ่ะคือเหมือนกันเลยนะ ยังเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เหมือนเดิมนะครับความละเอียดความสว่างในตัว สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยคือเหมือนเดิม แต่ถ้าใครอยากจะบอกเฮ้ยได้ความสว่างเยอะขึ้นนี่นา ถ้ารุ่นที่ความสว่างเยอะขึ้นนะครับต้องเป็นตัว สิบสาม นิ้วนะ อันเนี้ยความสว่างสูงสุด ห้าร้อย nit นะครับตัว สิบสาม ก็เป็น หกร้อย nit เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อย ถามว่าเออมันสว่างไหมในณปัจจุบันนี้นะครับมันก็ไม่ไม่มากเวลาเราออกไปทำงานกลางแดดหรือว่าใครเนี่ยต้องออกไปที่ใช้งานนะกลางจงกลางแจ้งเป็นวิศวกรอะไรต่างๆนะครับไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่เลย และอีกหนึ่งจุดที่อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เนาะบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เพราะว่าในฝั่งของ Android เนี่ยหลายๆเจ้าเนาะราคาหลักประมาณตรงเนี้ย สองหมื่น กว่าๆเนี่ยบางคนบางที่เขาได้เป็นตัว โอ แอล อี ดี เออแล้วก็ Hertz เนี่ยเขาก็ไปหลัก เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กันแล้วในฝั่งของ iPad Air รุ่นที่หกนะครับถึงแม้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดในตระกูล Air ก็ตามยังได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับยังเหมือนกันกับ iPad Air ห้า เลยที่ได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะครับเรื่องที่ดูแตกต่างกันเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับนอกจากตัวของหน้าจอนอกจากเอ่อ dimension ตัวเครื่องต่างๆที่มันดูคล้ายกันมากๆเลยนะครับเรื่องชิปนี่แหละนะครับที่ทำให้ตัวของ Air หก เนี่ยมีความเหนือกว่า Air ห้า แล้วก็มีความน่าซื้อขึ้นมาประมาณหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการใช้งานแบบจริงๆจังๆขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าชิปของตัว Air หก ตัวนี้นะครับขยับขึ้นจาก เอ็ม วัน นะในตัว Air ห้า นะครับกลายมาเป็น เอ็ม ทู นะซึ่ง เอ็ม ทู ตรงนี้เนี่ยมันเหนือกว่าในฝั่งของ เอ็ม วัน ได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ในแง่ตรงไหน ในแง่ของความแรงนะครับในฝั่งของ ซี พี ยู อันนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมาโดยไปถึงเฉพาะในฝั่งของ จี พี ยู ด้วยพวกกราฟิกนะหรือใครพูดง่ายๆก็คือพวกการ์ดจงการ์ดจออย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าตัวเก่านะ เอ็ม วัน เนี่ยมีอยู่การ์ดจอ จี พี ยู นะอยู่แค่ แปด core นะครับในฝั่งของ Air หก เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น สิบ core นะในแง่ของการประมวลผล การตัดต่อเอ่ยนะครับอะไรเงี้ยมันจะเหนือกว่าขึ้นมาประมาณหนึ่งเผื่อใครเป็นสายตัดต่อ หรือว่าใครเป็นสายต้องทำกราฟิกขึ้นมาตรงนี้ก็จะเหนือกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับจากที่ได้ลองเขียนเขียนเขียนวาดๆแล้วรวมไปถึงการตัดต่อเล็กๆน้อยๆตรงนี้อยู่ก็ถือว่าเอ้ยเออเร็วขึ้นประมาณหนึ่งรวมไปถึงนะครับในแง่ของการใส่ตัวของ Neural Engine คือการประมวลผลในเรื่องของ เอ ไอ เออ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวของ Air หก ที่ใช้ เอ็ม ทู เนี่ยจะเหนือกว่าในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของการประมวลผลในเรื่องของการ gen ภาพต่างๆนะครับเพราะว่าเขามีตัวของทรานซิสเตอร์นะครับที่เยอะกว่านะจากตัวเดิมประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย มั้ง หนึ่งพันหกร้อย ล้านตัวอย่างเงี้ยอันเนี้ยขึ้นมาเป็น สองพัน ล้านตัว เออ ก็จะเร็วก็จะแรงขึ้นประมาณหนึ่งได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ในแง่ความแตกต่างในแง่ของตรงนี้ขึ้นมา และนอกจากชิปแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งจุดที่ในฝั่งของ Air หก เนี่ยถามว่าเหนือกว่า Air ห้า ไหมก็ถือว่าเหนือกว่า เพราะว่าเรื่องของการรองรับ Apple Pencil นั่นเองนะทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าหน้าตาจะคล้ายๆกันการใช้งาน Apple Pencil คือไม่เหมือนกันเลย เพราะว่า Air ห้า นะครับเขาใช้คู่กับ Apple Pencil Gen ที่ สอง แล้วก็ตัวของ Apple Pencil ยู เอส บี ซี เนาะซึ่งรุ่นที่ สอง ก็สามารถจดเรียนเขียนวาดแรงงงแรงเงารองรับแรงกดแรงต่างตัวนี้อ่าหลายคนก็ก็อาจจะมีอยู่นะครับแต่ถ้าขยับมาหรือว่าเพิ่งเริ่มซื้อในตัวของ Air หก เป็นครั้งแรก การใช้ปากกานะครับจะเหนือขึ้นเขาจะใช้ได้กับตัวปากกา Apple Pencil Pro นะครับ Gen ที่ สอง ใช้ไม่ได้นะ ต้องเริ่ม Pro เป็นต้นไปนะครับนี่ซึ่ง Apple Pencil Pro ตรงนี้เนี่ยมันจะเหนือกว่าในด้านไหนบ้างนะครับในแง่ของการเสริมฟีเจอร์นะครับการบีบอ่าอันนี้การบีบเพื่อเรียก การกระทำบางอย่างนะครับอย่างตัวของเปิดแผงควบคุมอย่างการสลับต่างๆตรงนี้เราสามารถตั้งได้แล้วการบีบตรงนี้ของ Apple Pencil Pro มันก็จะมี feeling การบีบการสั่นแรงต่างตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมและและหลักๆคือไม่สามารถไปใช้ Apple Pencil Gen ที่ สอง ได้นะบางคนบอกว่าผมมี Apple Pencil Gen ที่ สอง เอามาใช้ด้วยกันมันดูก็ดูคล้ายๆกันนี่หว่าไม่ได้นะครับเออถึงแปะได้นะแต่มันคุยกันไม่รู้เรื่องเด้อเออเพราะฉะนั้นนะก็อาจจะต้องมีการโละเปลี่ยนใหม่นิดนึงซึ่ง Apple Pencil ในฝั่งของ Pro ตรงนี้ราคาก็ถือว่าเท่ากันนะถึงแม้ว่าจะออกมาเป็นตัวใหม่ตัว Pro ก็ตามแต่ราคาเท่ากันนะครับเพราะว่ามันจะมีการเฉพาะเจาะจงใช้กับรุ่นใหม่เท่านั้นเขาคงไม่อยากจะอัพราคาให้มันสูงไปกว่านี้จะรู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ย Air หก ทำไมต้องต้องเป็นตัว Pro แล้ว Apple Pencil ราคาสูงกว่าน่าจะเข้าถึงตัว Apple Pencil Pro ได้ง่ายด้วยนะครับทีนี้ในแง่ของการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมกันบ้างนะครับเอ่อถ้าเป็นการดูหนังฟังเพลงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยตัวใหม่อะไรต่างๆตรงนี้จะมีการเพิ่มเติมในแง่ของเสียงคุณภาพที่ดีขึ้นไหมอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามีการเพิ่มเติมขึ้นนะฮะเสียงลำโพงจะ boost เบสให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่จะอยู่แค่เฉพาะตัว สิบสาม นิ้วนะ สิบสาม นิ้วเนี่ยจะมีการ boost เบสให้เสียงมันตึบขึ้นแน่นขึ้นแต่ถ้าเป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วเท่ากันตรงนี้นะแบบว่าถ้าชนชนกันเลยนะสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยคือเหมือนเดิมนะครับลำโพงสองตัวนะครับออกซ้ายขวาเวลาแนวนอนแต่ถ้าพลิกมาแนวตั้งออกบนล่างนะครับสองตัวนะเออนะก็จะให้อรรถรสในการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าแนวนอนอย่างเงี้ยได้เต็มอิ่มเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมในขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะแต่ สิบสาม นิ้วจะมีความแน่นขึ้นเออในเรื่องของเบสเนาะเออแต่ก็ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ให้ไม่ให้เบสมาใน สิบเอ็ด นิ้วบ้างนะครับเออจะได้รู้สึกความแตกต่างกันประมาณนึงเออเพราะว่าในฝั่งของ Android อันนี้บอกเลยนะครับแค่หลักหมื่นขึ้นไปอ่ะเขายัดลำโพงบางตัวนะสี่ตัวเข้ามาแล้วรองรับ Dolby Atmos Atmos กันจัดเต็มที่แกก็คงยังคงแบบนะถ้าอยากจะขยับไปสี่ตัวก็ไปตัว Pro สิเออก็ยังคงคอนเซ็ปต์ของ Apple อยู่ดีอะเนาะอืมและหนึ่งจุดที่มีความต่างหลักๆนะครับผมถ้าใครได้ใช้ตัวของ cellular นะครับได้ใช้ cellular ถ้าหลังจบหลังจากนี้เนาะที่ cellular เปิดตัวออกมานะครับในฝั่งของ Air ห้า ปกตินะถ้าใครใช้ cellular นะครับเราสามารถที่จะได้เป็นตัวของ Nano SIM นะครับมาเสียบกับตัวของ cellular ได้เลยแต่ถ้าใครขยับมาเป็น Air หก นะครับตรง cellular ตรงนี้นะเราจะใช้ได้แค่เฉพาะที่เป็น eSIM เท่านั้นมันจะมีความ ลำบากเพิ่มเติมขึ้นมาไหมเออนิดนึงแหละนิดนึงแหละนะครับมันก็จะต้องไปที่เครือข่ายนะทำการเอ่อขอใส่ eSIM นู่นนี่นั่นทำเรื่องต่างๆแต่ในยุคนี้นะครับ eSIM เนี่ยเริ่มเสถียรเพิ่มเติมขึ้นมาละบางคนบอกว่ากลัว eSIM จะมีปัญหานู่นนี่นั่นเออมันจะค้างมันจะหรือเปล่านะครับในยุคนี้ eSIM มันมีการปรับหลายๆอย่างเทคโนโลยีเริ่ม eSIM เนี่ยเริ่มแพร่หลายมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นการใช้ eSIM ในยุคนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นเป็นการนำร่องนะนำร่องในยุคของอนาคตแล้วกันเพราะว่าถ้าถ้าถ้าพูดตรงๆนะ iPhone ในฝั่งอเมริกาเขาไม่มีซิมปกติแล้วนะเอออันนี้คิดว่าน่าจะเป็นการนำร่องเพิ่มเติมแล้วกันนะแต่คิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะ iPhone สิบหก iPhone สิบเจ็ด อย่างเงี้ยถ้าโดนตัดตัวของ Nano SIM ไปหรือว่าซิม physical ไปเนี่ยทุกคนก็ต้องเริ่มปรับตัวแล้วนะครับเออส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยเออถ้าถ้าดูจากสเปคต่างๆนะครับคือเหมือนกันเลยนะครับคือได้ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย กว่ามิลลิแอมพอๆกันคือเหมือนกันเป๊ะนะครับและ Apple พยายามจะควบคุมเขาเรียกว่าไงถึงแม้ชิปจะรงจะแรงต่างๆนะถ้าไปดูในสเปคจริงๆนะเขาจะพยายามให้มันเอ่ออยู่ที่ชั่วโมงพอๆกันสามารถประหยัดพลังงานได้พอๆกันถึงแม้รุ่นเก่าจะใช้ชิปที่ที่เอ่อต่ำกว่าก็ตามก็ประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็จะเขียนเลขประมาณตรงนี้เนาะถึงแม้ชิปจะแรงขึ้นอ่ะก็ยังคงการใช้งานได้ยาวนานเหมือนเดิมนะครับอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงและถามว่าเป็นข้อดีไหมก็ก็ประมาณหนึ่งเรื่องของความจุเรื่องของความจุตรงนี้นะครับในฝั่งของ เอ ห้า เนาะถ้าใครสังเกตเห็น เอ ห้า จะเริ่มอยู่ที่หกสิบสี่แล้วก็สองห้าหกเลยความจุแรงต่างมันก็จะไม่หลากหลายบางคนเอ้ยหกสิบสี่มันก็น้อยไปขยับมาเป็นสองห้าหกมันก็เยอะไปนะครับนี่เลยนะในฝั่งของ Air หก ก็มีมาให้เลือกจัดเต็มหลากหลายมากยิ่งขึ้น Start มานะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกเออแล้วก็ขยับขึ้นไปสองห้าหก ห้าหนึ่งสองไปจนถึงหนึ่งเทนะครับผมก็มีการขยับความจุให้มีการเลือกได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นและอันนี้รู้สึกว่าจุดหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือในเรื่องของราคาด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกแต่ราคาเท่ากันกับตัวของ Air ห้า หกสิบสี่จิกในปีที่แล้วนะก็คือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ประมาณนั้นเท่าๆกันก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นก็เป็นในแง่ของของความคุ้มค่าของผู้บริโภคแล้วกันหรือว่าคนที่ใช้งาน iPad เหมือนอย่างเราๆนะครับที่ได้ความจุเยอะขึ้นในราคาที่เท่าเดิมเออมีหนึ่งจุดที่ลืมแล้วก็ข้ามไปเรื่องของสีนะนอกจากสีที่ในฝั่งของ Air หก มันจะเป็นพาสเทลมากยิ่งขึ้นแล้วสีของ Air หก นะครับจะมีการลดตัดไปนะเหลือแค่สี่สีนะครับจากเดิม Air ห้าเนี่ยจะมีอยู่ให้ด้วยกันห้าสีเนาะสีที่หายไปก็คือสีชมพูเออ Air ห้า จะมีสีชมพูอยู่นะครับแต่ Air หก คือตัดสีชมพูไปจะมีสีฟ้าสีม่วงสี Starlight แล้วก็สีเอ่อ Space Space Gray นะครับซึ่งอันเนี้ยอันนี้สีฟ้านะเหมือน Space Gray นะ เขาจะกลับมาขยี้อีกนะมันเหมือนนะสีมันอ่อนมากเลยนะครับแต่อันเนี้ยถ้าลองเทียบดูดีๆนะอันนี้อันเนี้ยลองเทียบดูดีๆจริงๆมีในตัวของสิบสามนิ้วสีม่วงสีม่วงของสิบของ Air หกอ่ะมันมีความก้ำกึ่งระหว่างสีม่วงกับสีชมพูของ Air ห้า มันอยู่ตรงกลางเลยเออเขาน่าจะรู้สึกว่าเอ้ยสีโทนตรงเนี้ยมันก็ตัดออกให้เหลือแค่สีเดียวก็ได้หรือเปล่ารวมไปถึงในแง่ของลดการสต็อกสีที่ที่ไม่ค่อยฮิตลงไปด้วยหรือเปล่านะครับเออเนาะตรงนี้เนาะความต่างโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมเอาตามความคิดเห็นที่ไอถ้าใครใช้ Air ห้า อยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าจะจะขยับขึ้นมา Air หก ถามว่าคุ้มไหมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับถ้าเราคงยังใช้อยู่นะแต่ถ้าใครใช้จากตัว Gen เก้า หรือว่าขยับจาก Gen สิบ ขยับขึ้นมาอาจจะมีการเอ่ออยากจะได้ชิปแรงต่างๆอันนี้ดูคุ้มหน่อยดูคุ้มหน่อยแต่ถ้าใครใช้ แอร์ ห้า อยู่แล้วเนี่ยเอาจริงแนะนำนะเอา Air ห้า ที่เราใช้อยู่เนี่ยเอาให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับเราก่อนก็ได้นะครับผมแล้วเพราะว่ามันยังคงไปได้อีกไกลๆนั่นแหละแล้วอันนี้มานี่เดี๋ยวยังไงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพรีวิวคร่าวๆเดี๋ยวถ้าได้ลองใช้ในแง่ของเล่นกงเล่นเกมอะไรขึ้นมาจริงๆเจอปัญหาอะไรตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอะไรต่างๆให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันในคลิปรีวิวเต็มๆเนาะใครอยากให้รีวิวเจาะเรื่องไหนกันยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูรวมไปถึงในฝั่งของ iPad Pro ด้วยอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะจะได้เข้ามาฟังกันว่าความคิดเห็นในช่องอาตี๋รีวิวเกี่ยวกับตัวของ iPad Air รุ่นที่หกตัวใหม่นี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเขาจะได้ตัดสินจงตัดสินใจซื้อในการพรีวิวหรือรอในรีวิวถัดๆไปด้วยละกันอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับผมจะได้มาเจอคลิปดีแบบนี้อีกเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ